วันนี้เราจะมาต่อกันเรื่อง subset และ power set หน้า 14 นะก็วันเมื่อวานเราเรียนเรื่อง รู้จัก นิยามคำว่าเซตไปแล้วนะเซต เซตอนันต์เซตว่างเอกภพสัมพัทธ์ยังไม่ได้พูดไป นะ วันนี้เรามาเรื่อง subset และ power set อ่ะบีมดูหน้า 14 นิยามคำว่า subset คำว่า subset ก็คือว่า set A เป็น subset ของ set B ก็ต่อเมื่อสมาชิกทุกตัวของ set A เป็นสมาชิก ของ set B และสามารถเขียนสัญลักษณ์แทนด้วย A subset ก็คือคล้ายๆตัว U ตะแคง เนี่ยตัวนี้เห็นไหม หมายถึงสมาชิกทุกตัวสมมติเซต A มีสมาชิก 1 2 3 มี 3 ตัวเซต B มีสมาชิก 1 2 3 4 5 มี 5 ตัว แต่ทุกตัวของ 1 2 3 เนี่ยดันอยู่ในเซต B ด้วย เราเลยบอกว่าแบบนี้เขาเรียกว่า เซต A เป็น subset ของเซต B เขียนแบบนี้ อ่ะตอนนี้ถามต่อว่าแล้ว B เป็น subset ของเซต A ไหม ไม่ใช่ เพราะว่าสมาชิกทุกตัวของ B ไม่ใช่เขียนอย่างนี้ นะไม่ใช่ subset ของเซต A โอเคปะ นะจำให้ดีนะ subset ก็คือสมาชิกทุกตัวของเซต A เป็น อยู่ในสมาชิกของเซต B นะแต่ถ้า B ไม่เป็น subset ของเซต A เพราะว่าสมาชิกทุกตัวมีมากกว่า คือไม่อยู่ในเซต A มันเลยก็เลยเขียนว่า B ไม่เป็น subset ของเซต A ด้วย โอเคนะ ง่ายๆ ต่อมา <coughs> หน้า 15 เขาบอกว่า subset แท้เซต A จะเป็น subset แท้ของเซต B ก็ต่อเมื่อ A เป็น subset B และ A ไม่เท่ากับ B ความหมายอย่างเงี้ย นะครับ อย่างเงี้ยเขาเรียกว่า subset แท้ A subset B เป็น subset แท้ แต่จริงๆความหมายพวกนี้ไม่ต้องไปจำมันมากนะ จำนวน subset นะจำนวน subset ไฮไลท์ว่า ถ้า A เป็นเซตที่มีสมาชิก n สมาชิกแล้วจำนวน subset ของเซต A จะมีสมาชิก 2 ยกกำลัง n เซต ในจำนวนนี้เป็น subset แท้ 2n ลบ1นะ จำนวนก็หมายความว่า เซต A เนี่ยนะเซต A มีสมาชิกทั้งหมดเนี่ยอยู่3ตัว A มีจำนวนสมาชิกคือ n เท่ากับ3นะเพราะฉะนั้น จำนวนสับเซตของเซต A เนี่ยจะมีเท่ากับ2ยกกำลัง3ก็คือ8ตัว เช่นก็คืออะไร เซตสับเซตของเซต A นะ ก็มีเซต1เซต2ใช่ไหมแล้วก็เซต3นะครับแล้วก็ เซต1 2เซต1 3เซต อะไรเอ่ย2 3กี่ตัวละ1 2 3 4 5 6แล้วก็เซต1 2 3นะแล้วก็อีกตัวรู้ไหมอะไร
213แล้วก็
ไม่ใช่มี1มี2มี3แล้วใช่ไหมมี1มี3มี1มี2มี1มี3มี2มี3มี1 2 3อีกตัวหนึ่งก็คือเซตว่าง นะ เซตว่างเป็นสับเซตของทุกเซต นะครับแล้วก็จำนวนเขาบอกว่าจำนวนสับเซตแท้ก็จะมีเท่ากับ 2n ลบ1ก็คือ8ลบ1ก็คือเท่ากับ7เพราะฉะนั้นก็คือตัดตัวนี้ออกไปนั่นเอง เพราะเขาบอกว่าสับเซตแท้คือเซต A นะครับจะเป็นสับเซต B และ A ไม่เท่ากับ B มันหายไปตัวเดียว นะเขาเรียกสับเซตแท้อันนี้สับเซตแท้ นะไม่ค่อยสำคัญอะไรมากแต่ให้รู้ไว้เฉย โอเคไหม เอามาดูตัวอย่างนิดนึงก่อนถ้ามาดูตัวอย่างก่อนที่ไป power set พูดเลยดีกว่า มานี่นะ ลบนะครับ ปึ๊บ เอาตัว B ออกไป โอเค เดิม <coughs> power set power set เขียนสัญลักษณ์แบบนี้ PA power set คืออะไร power set ของเซต A คือเซตที่ประกอบด้วยสมาชิกที่เป็นสับเซตทั้งหมดของเซต A และสามารถเขียนแทนด้วยสัญลักษณ์ PA ก็คือเขาบอกว่า เซตที่ประกอบด้วยสมาชิกที่เป็นสับเซตนี่ไงที่เราเขียนเมื่อกี้นี้สับเซตทั้งหมดเลยนั่นคือเซต ที่ประกอบด้วยสับเซต เขียนเลยมีเซตว่าง เซตของ1ทั้งหมดเนี่ยเขียนแบบนี้เลยนะครับ รวม ทุกตัวเลย ตัวนะนี่ลบกัน ไม่ต้องเขียนเยอะ นี่เลย เขียนตรงนี้เลย PA เท่ากับเซตของ อันนี้อีกหนึ่งสอง ปีกไก่ นะปีกไก่ นะก็คือจะเซต นะ
Subset
เป็นเซตที่ประกอบด้วยสมาชิกที่เป็น subset ก็คือมี1 2 3 4 5 6 7 8เห็นไหม power set คือเซตที่ประกอบด้วยสมาชิกที่เป็น subset ทั้งหมดของเซต A เขียนแทนสัญลักษณ์คือ PA มีจำนวนสมาชิกทั้งหมด2ยกกำลัง n ก็คือ2ยกกำลัง3เป็น2ยกกำลัง3เท่ากับ8เซต8เซต8เซตเมื่อกี้ที่เราเขียนเมื่อกี้นะ8เซตคือ sub ที่เป็น subset ของเซต A ทั้งหมดเนี่ย เขียนเป็นรูปเซตอีกทีหนึ่งก็คือ power set นั่นเอง เขียนไหม อ่ะตอนนี้มาดู ตัวอย่างแบบหัดข้อที่2กำหนด นี่ลบเนาะเข้าใจเนาะเขียนปะ อีกที สมมุติว่าเซต A มีสมาชิกอยู่3ตัวคือ1เซต1 2 3มี3ตัวนะครับ เราบอกว่า power set ของเซต A ก็คือสมาชิก เซตที่ประกอบด้วยเซตที่เป็น subset ของเซต A ก็คือเซตว่างเป็น subset นะ เซต1เซต2เซต3เซต1 2เซต1 3เซต2 3เซต1 2 3 4 1 2 3ประกอบทั้งหมดเนี่ยเป็น subset ทั้งหมดเลยของตัวนี้หมดนั้นเซตที่ประกอบด้วย subset มีกี่ตัวล่ะทั้งหมด2ยกกำลัง n เราบอกว่าสมาชิก จำนวน subset ของเซต A เนี่ยมีทั้งหมดอยู่2ยกกำลัง n เซตก็คือ2เท่ากับ2ยกกำลัง3ก็คือ8โอเคไหมเวลาครบแล้วทุกครั้งบีมเช็คเลยว่ามันครบไหมก็คือ2ยกกำลัง3ดูกัน1 2 3 4 5 6 7 8ถ้า8ก็คือใช่แล้วแต่ถ้าเกิดว่าเขียนแล้วไม่ครบก็ต้องไล่หากลับไปว่าเราขาดอะไรไป แค่นี้ โอเคนะ อ่ะตัวอย่างที่1แบบฝึกที่1ข้อที่1กำหนดถ้า A ลบกระดานนะครับ ลบกระดาน เซตตัวอย่างที่1นะครับ A คือเซตที่ประกอบด้วยสมาชิก0 1 2 3เอาละเพิ่ม0ไปตัว ต่อไปนี้ข้อใดผิดข้อ1 0เป็นสมาชิกของเซต A จริงไหม 0เป็นสมาชิกของเซต A จริงไหม
จริง
จริงอ่ะถูก นะข้อ2ล่ะ เซตของ0เป็นสับเซตของเซต A จริงไหม
จริง
จริงโอเคเริ่มเข้าใจแล้ว นะมาดูตัวอย่างอีกนิดนึง ข้อที่3เซตของ2เป็นสมาชิกของเซต A จริงไหม
จริง
เซตของ2เซตของ 2 เป็นสมาชิก
เป็นสมาชิก
จริงไหม
จริง
เซตของ2
อืม
เนี่ย เมื่อกี้0เป็นสมาชิกใช่ไหม
อืม
แล้วก็เซตของ0เป็นสับเซต ไม่ใช่สมาชิก เพราะฉะนั้น เซตของ2เนี่ยต้องเป็นสับเซตไม่ใช่สมาชิกถ้าเกิดเขียนอย่างเงี้ยถ้าเกิด2สิ ถึงจะถูก ใช่ไหมแต่ถ้าเกิดเป็นเซต2อย่างเงี้ยผิด
อืม
นะแต่ถ้าเกิดเขียนงี้ว่าเซตของ2เป็นสับเซตของเซต A อย่างเงี้ยถูก โอเคป่ะ โอเคนะเข้าใจยัง ระวังจด ข้อสอบจะหลอก ต่อมาข้อที่4ที่ข้อ3เนี่ย ข้อ4 ข้อ4 3เป็นสับเซตของเซต A จริงไหม
อืมไม่
ไม่โอเค ข้อ5
สี่ไม่เป็นสมาชิกของ A
4ไม่เป็นสมาชิกของ A จริงไหม
จริง
จริงโอเค6เซตของ1เซตของ2เซต1และ2เป็นสับเซตของเซต A จริงไหม
จริง
จริง เริ่มเข้าใจแล้วอีกอันหนึ่งข้อ7ตอบดิ
อืม
เซต1 2 3เป็น สับเซตของเซต A จริงไหม
ไม่ อ่า แป๊บนึงนะ
นะฮะค่อยๆดู
เป็นสมาชิกใช่ไหมหรือเป็นสับเซต
เป็นสับเซตครับดูในโจทย์ดูในหนังสือด้วย
เป็น
เป็นไหมเป็นนะเป็นสับเซตจริงใช่ไหม
อืม
เป็นสับเซตจริงก็โอเคครับถือว่า ถูกเหมือนกันเด็กก็ถูก ข้อ8ล่ะ ดูหนังสือ
0 1 2 4เป็นสับเซตของ A ไม่จริง
ไม่จริงโอเค เขียนไปด้วยสิ เขียนไปด้วยที่ทำแล้วทำ เริ่มเข้าใจยัง เหมือนเดิม ตัวอย่างข้อที่2แบบที่2เซตของ B มีสมาชิก เซตที่ประกอบด้วย A B C
อืม
A เป็นสมาชิกของ B จริงไหม
จริง
จริง ข้อ2 B เป็นสมาชิกของ B จริงไหม
ไม่เป็น ไม่เป็นสมาชิกของบี
B
มันไม่เป็นไม่ใช่ไหม จบคือไม่เป็น อ๋อมันขีดนี่
อ๋อ <coughs> โอเคเขาเขียนว่า B ไม่ใช่ไม่เป็นสมาชิกจริงไหมอันนี้ก็คือต้องผิดถูกไหมครับ3
สี่
B ตอบเลย
สี่เป็นสมาชิก
เซตของ C
ไม่ใช่
เป็นสมาชิกของ B ไม่ใช่
ใช่ ข้อสี่ใช่
โอเคปิดไปเลยครับ เราเข้าใจแล้วทำเองเลย ได้ผ่าน4ใช่ไหม
สี่ใช่
4ใช่5ล่ะ
ใช่
5ใช่
ไม่ใช่
ไม่ใช่
ใช่ก็ใช่
ใช่ใช่โอเคเยี่ยม เริ่มเป็นละตัวนี้มายากขึ้นนิดนึง ยากขึ้นนิดนึง ข้อที่3โจทย์จะหลอกเราเพิ่มมากขึ้น เซตของ C ข้อ3ประกอบด้วยสมาชิก ของเซต1อยู่ในตัว2 2 3
อืม
มาดูซิข้อ1เซต A เซต1พูดผิดเซต1เป็นสับเซตของเซต C จริงไหม
ไม่จริง
ไม่จริงถูกไหม
อืม
เพราะว่า
เพราะมัน
มันเป็นอะไร
เป็นสมาชิก
ถูกเยี่ยมโอเค นี่ต้องเป็นสมาชิก จะถูกนะข้อ2ล่ะ
ไม่ใช่
ข้อ2ตอบผิดโอเคข้อ3ล่ะ
ใช่
3ข้อ3ดูอีกที ข้อ3เซตของเซต4 เป็นสับเซตของ C จริงไหม
จริง
ฮะ
จริง
เซต4กับ5นะ ตรงนี้ต้องเป็นคือ4กับ5มันอยู่ในเซตนะ จะเอาตัวเดียวไม่ได้นะครับ เพราะฉะนั้นต้องเนี่ยโจทย์จะหลอกเรามาแต่ถ้าเกิดเขียนว่ามี4กับ5อย่างเงี้ยโอเคอย่างเงี้ยถูกนะแต่ถ้าเกิดเซต4อย่างเดียวอย่างเงี้ยถือว่า ผิด นะครับไม่เป็นสับเซต โจทย์จะหลอกแบบนี้แหละ ข้อ4ล่ะ
สี่ก็ผิด
โอเค ข้อ5ล่ะ
ห้าถูก
5ถูกข้อ6ล่ะ
หก หกถูก
6ถูก7
เจ็ดถูก
ถูก8
แปดผิดเอ้ย
ถูก
แป๊บนึง ผิด
ผิดโอเค อ่ะตอนนี้มาข้อ4ข้อ4ใหญ่นะครับ ข้อ4ใหญ่ เดี๋ยวทำข้อ4ใหญ่แล้วก็ข้อ5 6 <coughs> มีไปทำเองนะ ทำเป็นการบ้านไป อ่ะข้อ4ใหญ่ ฝึกข้อ4ใหญ่ดีกว่า ข้อ4ใหญ่เขาบอกข้อใดต่อไปนี้จริงข้อใดต่อไปนี้เท็จ ข้อ1เซตว่างเป็นสับเซตของเซต A เมื่อ A เป็นเซตใดๆจริงไหม
อะไรคือเมื่อ A เป็นเซตใดๆ
เมื่อ A คือ A เป็นเซตใดๆที่เราเรียนมาเมื่อกี้ใช่ไหม A เป็นเซตอะไรก็ได้เซตเซตทุกเซตอะอะไรนะเซตใดๆสับเซตว่างคือสมาเป็นสับเซตของทุกเซตจริงไหม
จริง
จริงถูกต้องเลยเซตว่างเป็นทั้งสับเซตด้วยนะเป็นสับเซต เสมอทุกตัว ข้อ2ล่ะเซตว่างเป็นสับเซตของเซตว่างจริงไหม ข้อ2เซตว่างก็เป็นสับเซตของเซตว่างเสมอเหมือนกัน นะเซตว่างเป็นสับเซตของเซตว่างเหมือนกัน แล้วก็3
เซตว่างเป็น
เซตว่างเป็นสมาชิกของเซตว่างจริงไหม
จริง
โอ้ยโทษนี้นะเซตของเซตว่างเงี้ยก็จริงเหมือนกัน เอาละมาเริ่มยากขึ้นข้อ4ลบนี่ดีกว่า ข้อ4ข้อ4 เซต1 5มีสมาชิกอยู่2ตัว เป็นสับเซตของ เซตที่ x เป็นสมาชิกของจำนวนจริง นะครับ โดยที่ x ยกกำลัง2ลบ 6x บวก5เท่ากับ0เหมือนเมื่อวานเลย นะงั้นต้องแก้สมการนี้ก่อน
เป็น ก็เป็น
เป็นอะไร
5 กับ 1
x นี่ใช่ไหม มัน x เท่ากับ1กับ5ใช่ไหมเอาละเพราะฉะนั้น มีสมาชิกมีคือ1กับ5เหมือนกันเพราะฉะนั้น เซตของเซต1กับ5เป็นสับเซตของอันนี้จริงไหมจริงเป๊ะเลยเพราะมันเท่ากันเลย ตอบ นะแก้ง่ายๆเห็นป่ะ ข้อ5เซต2เซต2เป็นสับเซตแท้สับเซตแท้นะสับเซตแท้คือ ต้องไม่เท่ากันนะ เป็นสับเซตแท้ สับอันนี้เขียนไงสับเซตแท้ ของเซตนี้จริงไหม x เป็นสมาชิกของจำนวนจริง โดยที่ x กำลังสอง ลบ 2x เท่ากับ0แก้สมการนี้ก่อน ได้เลยครับ ใช่ไหมเพราะฉะนั้น x มี2ตัวคือ x เท่ากับ0และ2ใช่ไหมเพราะฉะนั้นอันนี้มี2ตัว เซต2เป็นสับเซตแท้จริงไหม เมื่อกี้สับเซตแท้เราบอกว่าไงสับเซตแท้คือ
ก็คือไม่เท่า
ถูกต้องเพราะฉะนั้นตัวนี้เท่าไหม
ไม่เท่า
ไม่เท่าเพราะฉะนั้นถูกหรือผิดถูกเหมือนกันนะครับแต่ถ้าเกิดตรงนี้เขียนว่าเซตของ0และ2เป็นสับเซตแท้จริงไหมเนี่ยไม่จริงเพราะมันเท่ากัน นะเป็นสับเซตเฉยๆได้แต่ไม่ใช่สับเซตแท้ เขียนไหม ข้อ7ข้อ6สิ ผ่านไปดีกว่าผ่านไปดีกว่า เอาแบบมาข้อ9เลย9เลย ลบนะครับ ไม่จำเป็นต้องทำทุกข้อ เอาข้อ ที่มัน น่าทำ ข้อ9ข้อ9เขาบอกว่า เซตของ x ที่เป็นสมาชิกของจำนวนจริงนะเราอ่านตามนี้นะ โดยที่ x ส่วน 2 เท่ากับ 0 นะครับ เป็นสับเซตของเซต x เป็นสมาชิกของจำนวนจริง โดยที่ x เท่ากับยกกำลัง x กำลังสองมากกว่า 0 อ่ะลองแก้สมการดู ที่ x เป็นอะไร x ส่วน 2 เท่ากับ 0 เพราะฉะนั้น
x กำลังศูนย์
x เท่ากับ 0 แน่ๆไหมอันนี้หนึ่งอันแล้วเก็บไปก่อนนะ อันนี้เซตก็คือเซต0แน่ๆเป็นสับเซตจริงไหมเราดูอันนี้ อันนี้ x มากกว่า2เอ้ย x มากกว่า 0 มากกว่า 0 เพราะฉะนั้น x มีทางเป็น 0 ไหม ไม่มีทาง